ลุ้นอีกแล้วสาขานี้ขออนุญาตแบบว่าบอกเลยทุกสัปดาห์เที่ยวสูสีกันไปสูสีกันมา
ค่ะ ใช่
ranking แบบสลับสับเปลี่ยนใช่ไหม
จับทางไม่ถูกเลยว่าใครจะได้ค่ะ
จริงๆจริงๆนะฮะอ่ะมายินดีแล้วก็ มัน เรียกว่ามาตบมือดังๆดีกว่าโอ้โหตื่นเต้นมากวันนี้แฟนคลับเขาก็มาถึงบริษัทอสมทด้วยนะ
นี่
แต่เรายังไม่บอกทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาที่รางวัลสุดท้ายกันเลยนะครับสาขาสุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปี
ค่ะ
ผู้เข้าชิง 5 ท่านมีดังต่อไปนี้ครับ
5 อันดับที่ได้รับการเสนอชื่อในสาขาสุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปี 2025 ได้แก่ C1 ไรอัน กาดบัณฑิต C2 ก้านตองทุ่งเงิน C3 นันอนันต์ C4 เมธิชา C5 ต้นข้าวสุปรียา
แฟนๆน้องต้นข้าวยินดีด้วย
นี่ นี่ขนาดวันประกาศผลยังมารอลุ้นถึงขนาดนี้แล้ววันที่
อ่ะ
25 กุมภาพันธ์ไปไหมคะ
ไป
นี่
นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลสุดยอดแห่งปีทั้ง
ค่ะ
8 สาขารางวัลด้วยกันนะครับซึ่งทุกท่านและทุกหน่วยงานครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับก็สามารถที่จะไปแสดงความยินดีภายในงานกันได้เพราะว่าทุกท่านทั้ง
ค่ะ
8 สาขารางวัลที่เราได้ประกาศไปเมื่อสักครู่
ค่ะ
เขาจะไปร่วมงานในกิจกรรม Thailand Top Vote 2025 ในปีนี้ด้วยทุกคนเลย
ใช่ ซึ่งเราจะไปเจอกับพวกเขาทั้ง 8 สาขานี้นะคะ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ฟีนิกซ์ประตูน้ำค่ะ
ครับผมงานเริ่มนะฮะตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะก็ประมาณบ่ายโมงนี่ไป standby ได้เลยเพราะว่าหน้างานเรามีกิจกรรมแบบว่าเยอะมากให้ทุกคนไปร่วมสนุกกันก่อนไปถ่ายรูปเช็คอินกันนิดนึงนะฮะ
ไปก่อนก็ได้ค่ะใช่ ค่ะ และตอนนี้สำหรับคนที่ยังไม่มีบัตรเข้าร่วมงานนะคะ ยังสามารถลงทะเบียนนะคะ เพื่อรับบัตรได้อยู่นะคะสำหรับใครที่ ร่วมโหวตกันมาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะรู้ตัวว่ามีชื่ออยู่ใน
ใช่แล้ว
top 100นะคะของผู้ร่วมโหวตมากสุดนะคะ ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ thailandtopvote.mcot.net นะคะ ก็บอกเหตุผลนะคะว่าทำไมคุณอยากมางานนี้นะคะ เราก็จะแจกให้สำหรับผู้ที่ร่วมลงทะเบียนเนี่ยทั้งหมดนะคะ 40 รางวัล รางวัลละ
โอ้โห
2 ที่นั่ง แต่สำหรับใค
ท่านที่เอ้ยอยู่ต่างจังหวัดพิธีกรโอ้ทีมงานฉันอาจจะไม่สะดวกเดิน
ที่ ค่ะ ค่ะ
ทางมาอยู่ต่างจังหวัดมาชมไม่ได้ทำไงดีทำไงได้บ้าง
ก็รับชมผ่านทางไลฟ์นะคะ 9 MCOT ได้เลยนะคะที่ Facebook Page นะคะ
Facebook และ YouTube ด้วยนะ
ใช่และนอกจากนี้เรายังเปิดให้สำหรับผู้ที่ walk in ไปหน้างานนะคะรับ้บัตรได้อีก
โอ
20 ที่นั่งค่ะแต่บอกเลยว่าต้องรีบไปนิดหนึ่งนะคะ
โห ถูกต้อง
ค่ะแล้วก็ภายในงานเนี่ยจะมีโชว์สุด Exclusive นะคะของศิลปิน T-Pop ด้วยและก็ศิลปินลูกทุ่งซึ่งศิลปินลูกทุ่งเนี่ยบอกให้เลยละกันนะคะว่าน้องต้นข้าวสุปรียานะคะจะมาร้องเพลงให้แฟนๆได้ฟังภายในงานด้วยนะคะ
และ ครับ โอ้ตบมือ
ด้อมน้องต้นข้าวห้ามพลาดนะคะรีบไปเจอกันที่ฟินิกซ์ประตูน้ำนะคะเวลาห้างเปิดไปรอได้เลยค่ะ
นี่นะ
<laughs> ค่ะ
โอ้โหนี่ก็อยากให้มากันวันพุธที่
ค่ะ วันพุธที่ 25 กุมภาพันธ์
25 กุมภาพันธ์
ค่ะ
มากันได้นะฮะก็อยากให้มาร่วมกิจกรรม
ใช่
Thailand Top Vote 2025 ในปีนี้